สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ หลังจากเราหายไปนานครับโอ้ เป็นไรครับ
โอ้ รถมันคิดถึงหมอ
เออ อย่างนี้เลยครับรถเรงนะ อย่างนี้พี่เป็นเวรกรรมไงเพราะ เมื่อวานพี่ขึ้นบ่อได้พวกผมขึ้นไม่ได้ไง ก็เลยต้องจอดให้พวกผมขึ้นบ้าง เรียบร้อย
คิดถึงหมอคิดถึงหมอ
อันนี้ก็เสริมโชคหน้าใช่ไหม โชคหน้ามันสุดก่อนนะครับ มันดังไหมพี่เวลามันสุด
ดัง
บอ
มันจะขาดไงในโชคขาด
อ๋อมันสูงเนาะ
เรายกได้ไหม ใส่ตัวยก
อู้ <laughs> รถแรงครับรถแรง
มาถอดนับเครื่อง
<laughs> ถอดนับเฟือง มาทำปากนกแก้วนะครับนี่ ปากนกแก้วไม่งับครับเมื่อวานปล่อยขี้ตมลงนะครับพวกผมก็ตามหลังขึ้นไม่ได้สักคันครับ
ตรงนี้ก็ทำไหมทำไมหมด ตัดทำไม
อ๋อคันนี้ทำเหรอ
ขาดทั้งสองฝั่งเนาะนี่อันนี้เปลี่ยนนะ อันนี้ไม่มีระเบิด
เดี๋ยวไปดูช่างชิด ล้างเฟืองท้ายแล้ว พี่ต้อมดอกตอกดอกจอก ดอกจอกแตกดิ
ไหนนับให้พี่ดูหน่อยดิเพื่ออะไร
นับอ่ะ
อย่าไปนับเดี๋ยวเขารู้
ยังใหม่เลย
พอใจยังเสีย
นับเลย
แค่นี้พอยัง
นี่ถ้าไม่เกรงใจช่างจะให้ล้างรถให้ด้วยเลย
<laughs> แล้ว บอกผมเห็นดินติดหลังกระบะพี่ผมเหนื่อยใจเลย เป็นเพราะว่าถอยเหยียบเหล็กแซะตัวเองให้หักหมดอ่ะแล้วค่อยให้ไมโครโกย
ว้ามันโกยในกระบะทะลุแล้วเนาะ
<laughs> เอาฟันปีศาจอะโกยของหัวหน้าเจ้าจะ ไปครับรถขนส่ง มันซึมใช่ไหมพี่ เอามาล้างทากาวใหม่ใช่ไหม
ได้
เออเห็นไหมจนโฟดติด ชนโฟดดิ
เกิดอุบัติเหตุ
พี่ไม่นับเหรอพี่ไม่นับเฟืองเหรอ นับดูจะได้รู้เหรอ
เดี๋ยว
เอาผ้าเปื้อนดินเลยพี่ ให้มีเสียงนิดๆไปรถแรง
ไม่รู้หมดแล้ว แลกกันไหมแลกเฟืองไหม
ฮะ
แลกเฟืองกันเปล่า
แรกอะ
<laughs> แลก
เอาแหละ
เอา
เอารถพี่มันเหลืออยู่มันรอบมันเหลืออยู่เฟืองผมมันเร็วกว่าเครื่องผมมันเล็กกว่า
เหลือ นี่มันเฟืองเท่ากันของเองเลย
ใช่ไหมอ
เที้าของเอ็กเกียร์เป็นรอบเร็วของเองมันเป็นเกียร์
บอก
เออเฟืองเท่ากัน
เฟืองเท่ากันเอาสกัดมาตอกให้มันบินนะพี่แล้วก็นับ เป็นสัญลักษณ์ไว้
อีกแยะอากาศ น้
<laughs> นับยังไง คือนับยังไงพี่
ฮะ
นับยังไง
นับปันเนี่ยแหละ
อันนี้คือ
นับอันนี้น่าจะเป็น นับได้เท่าไหร่แล้วก็ไปนับดอก
อ๋อ
อันนี้ด้วยหมูเนี่ยนับตัวนี้
ของฮิโน่นี่มันอันนี้พี่ว่านี่มัน
น่าจะเป็น41
8ใช่ไหม
น่าจะเป็น10 41
10บอก
น่าจะนะ ถ้าไม่น่าจะนับรู้เลย
<laughs> บอก รถผมถ้าเปลี่ยนได้ไหม
เป็นรอบ
เฟืองมันน่าจะไม่เร็วกว่า
น่าจะมาต้นเฟืองไงวะ
ฮะ
น่าจะมาต้นเฟืองไงวะก็ไปหาซื้อเฟืองมา
เฟืองท้ายอ่ะ
เออไอ้คันใบสีอ่ะไอ้ไม่หาซื้อดอกจอกมา
พี่
เอามาถอดนับดูก้อนของเองมันเฟืองเท่าไหร่
บอก อ๋อ
แล้วก็ทดไล่รอบให้มันช้าหน่อย ขึ้นโบสบายๆใช่ไหม แต่หลังถนน ลำบากหน่อย
แต่รถเทอร์โบหลังมันน่าจะไม่ค่อยช้าเท่าไหร่หรอก
ช้าหรอ
ถ้ารอบช้า
เอาก็มันปีนบ่อไว้
มีเคยว่ารอบเร็วสุด เดี๋ยวจะทำการไถแล้วเดี๋ยวไปดูปากนกแก้วฝั่งนั้นครับ มันไม่งับนะ ตัวนี้ก็เลยอ้าวพี่ตัดบ่
ฮะ
อันนี้เคยตัดไหม
มันตัดมา
อ๋อตัดมา
ตัดมา จริงๆอ่ะมันต้องทำเหล็กนี่ลงมาข้างล่างนี้
อืม
ให้มันต่ำไงแต่นี้มันทำตรงใช่ไหมล่ะพอยิงใส่กับเหล็กคานนี่ไง
อืม
ยิงใส่คานฝาท้ายไงเราไม่ได้ประฝัง
นั่นแหละ
ใช่
ดูครับ
ก็เลยต้องตัดฝาแก้ว
เห็นดินแล้วเหนื่อยเลยดินบ่อนี่
วัวเนี่ยเดินหลังๆมาเนี่ยติดที่หายดูอ่ะ แบบติดกระบะ
<laughs>
ติดฝาท้ายไม่ตก
นี่ครับมาทำปากนกแก้วใหม่ฝั่งนี้มันขาดนะ นี่ นี่ ทำไมหมดเลย
ไหนจับดูดีร้อน
ไม่ร้อนหรอ เหมือนฝาผมเลยเนี่ย
นี่ใครทำอย่างนี้มันจะไม่ต้องหายนี่
เออ
ในถังมีใช่ไหมมึงเอาแค่พวงกุญแจมาหาโซ่อะไรก็ได้มาใส่เนี่ย
เราซื้อฝาใหม่มันจะมีไหม
มี
โซ่อะ
ไม่มีหรอกโซ่อะ
บอ
ก็หาซื้อโซ่สร้อยคอหมาก็ได้นะมาใส่
<laughs> เออสร้อยคนไปหนอสร้อยคอมาว่าบาปรถ <laughs> นี่ครับ เสริมให้มันต่ำนะครับเพราะว่ากระยกนานแล้วทีนี้โชคมันยืดสุดครับโกโชคมันขาดนะ เครื่องสวยมากเลยพี่ต้อม แต่เสียงเดียวไม่แรงเท่ารถผม <laughs> ขี้โม้ นี่ครับเดี๋ยวช่างชิดก็เริ่มทำความสะอาดแล้วครับ แล้วก็ทากาวใหม่ครับมันเยิ้มนะ น้ำมันเฟืองน้ำมันเกียร์ใช้กี่ลิตร
หก
รถรุ่นเนี่ย6วะ ผมเติมไป5เอง รถผมตอนถ่ายน้ำมันเกียร์
หก คนใช้แค่ห้า
วะ
น้ำมันเครื่องแค่ 2 3
ถ้าเป็นล็อกกี้กันเก่าผมอ่ะกินหมดแล้ว เนี่ยดอกจอกอะไรโคบกันร่าไปอะไรหมด
โดนอะไรวะ
เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็จะยกใส่ครับ
ไอ้กาวอะไรนี่วะ ไอ้กาวอะไรมา โอ้ยเฮียกาวซิลิโคนที่กระจก ไอ้สัตว์เอ้ยซื้อมาผิด
<laughs> ข้าวซิลิโคนติดกระจก
จะมาติดมือท้ายผมโอ้โห
หรือทีนี้แหละได้มาหลายๆรอบเลย กาวซิลิโคน
รู้อยู่กาวอะโต
ซื้อโดนกาวซิลิโคนติดกระจกครับ
โอ้
กาวซิลิโคนติดกระจก โอ้ยยังครับ เกินไปหัวหน้า อันนี้พี่ใส่เสร็จพี่ไปวิ่งต่อเลยป่ะ
เติมน้ำมันแกลลอนหนึ่งเลยปั่นให้17 รอบ
ประกอบแล้ว เท่าไหร่นับบ่ กำลังนับครับ
11 11:40 11:40
11 11นี่เร็วไหม
เดี๋ยว
ฮะ
เร็วนะ11เร็วเลยเนาะ
เตอร์ทำไมรอบช้าเนี่ยเกียร์
เกียร์
ใช่ไหม เออ
ถ้ารถเองแหละถ้า11 11:40
เนาะ อูรถผมวิ่งนี้ใส่เกียร์6ตอน90แล้วนะพี่ <laughs> เป็นเกียร์แล้วเนาะแต่เขาว่าเกียร์เร็วมันดังงั้นแหละปกติใคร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 
ดัง
เขาว่า ถ้าเหยียบหายอ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าเหยียบไม่หายอ่ะ
มันเขกเป็นเรื่องปกติฮีโน่อ่ะเป็นทุกคันเลยด้วยบอล
นั่นแหละ 11:40
เพื่อโคตรเร็ว
เฟืองเร็วครับแต่วิ่งได้60
เพื่อถ้าสมบัติพ่อตาตอนที่ยังไม่เปลี่ยนนะ
บอก
อันนั้นก็11 11:40
ไปครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ รอช่างประกอบครับกำลัง ล้างอยู่ครับก็เราก็จะใส่เป็นกาวซิลิโคนติดกระจกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับผมบ๊ายบายครับคลิปนี้